ก็สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆด้วยนะครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องฟิตเฟน channel นะครับ ก็คลิปนี้นะครับผมพามาชมนะครับ 12 ล้อท้ายราบนะครับผม ก็ เป็น เทรลเลอร์นะครับผม 12 ล้อ ก็เป็นเทรลเลอร์ 12 ล้อนะครับผม ก็สวยนะครับเป็น หัวของวิกเตอร์นะครับผม เป็นวิกเตอร์นะครับ ก็กันชนยืดนะครับผม เอาไปตีหมุดมาแล้วนะครับ ก็นี้นะครับผม สวยงามนะครับ ก็เป็นหัววิกเตอร์นะครับผม คานหน้าคู่นะครับผม คานหน้าคู่10น็อตนะครับ ของ10น็อตนะครับผม เป็น2เพลานะครับ ฮิโน่นะครับผม2เพลา ก็นี่นะครับผมท้ายนะครับ เป็น หางปลานะครับผม กระบอก ข้างละตัวนะครับ ก็สุดจัดครับผม ก็เป็นยางเรเดียนทั้ง12เส้นนะครับ ก็เรเดียนทั้ง12เส้นนะครับผม ก็เว้านะครับ เว้าเหล็ก <laughs> เว้าเหล็กนะครับผม ลมนะครับ มุมล้อนะครับผม ก็จัดลู่ลมนะครับ มีลู่ลมด้วยนะครับผม ถือว่าสวยนะครับ สุดยอดเลยนะครับผม GY 2P นะครับผม แคปนะครับ ทางการงานสร้างนะครับผม เกาะข้างบนปูไม้นะครับ เอาไว้ขนแมคโคร 200 โดยเฉพาะนะครับผม หรือเครื่องจักรกลขนาดใหญ่นะครับ ก็มีคนสอบถาม มากเลยนะครับผมว่าต่อที่อู่ไหนนะครับ ก็นี้นะครับอู่นะครับผม ตามนี้นะครับผม นี่นะครับ ตามนี้เลยนะครับผม เบอร์โทรก็ด้านล่างเลยนะครับ ก็ต่อออกมาได้สวยนะครับผม ก็ตัวยูอยู่ด้านข้างนะครับ ก็ขนาดยางนะครับผม 275/70 R 22.5 นะครับผมหรือกระทะ 22.5 นะครับ 10 น็อตนะครับผม สุดจัดสุดจัดนะครับผม ก็เป็น ระบบเบรกแห้งนะครับผมหม้อลม2ชั้นนะครับ ทิฟฟี่นะครับผม ก็ถือว่าสุดนะครับ ก็ขอจบการนำเสนอนะครับผม ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ สวัสดีครับ